เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองจบลง เหล่าเจ้าอาณานิคมเดิมก็มีความพยายามที่จะกลับมาปกครองอาณานิคมของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะในเอเชีย ฝรั่งเศสบุกเข้าโจมตีเวียดนามในปี พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บุกเข้าโจมตีลาวในปี พันเก้าร้อยสี่สิบหก และกัมพูชาในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกัน สงครามโลกครั้งที่สองจบลงในปี พันเก้าร้อยสี่สิบห้า ฝรั่งเศสบุกลาวในปี พันเก้าร้อยสี่สิบหก กล่าวคือเพียงแค่ปีเศษเท่านั้น กลุ่มชาติต่างๆเหล่านี้จึงพร้อมใจกันผนึกแผ่นดินโดยใช้ลัทธิคอมมิวนิสต์เป็นตัวเชื่อมขบวนการคอมมิวนิสต์ในลาว เขมรแดงและเวียดมิน ร่วมใจกันต่อสู้เพื่อขับไล่ฝรั่งเศส และในท้ายที่สุดแล้วครับ กองทัพฝรั่งเศสก็ได้พ่ายแพ้ในสมรภูมิที่มีชื่อว่าเดียงเบียงฟูในปี พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ สิ่งเหล่านี้ทำให้ขบวนการคอมมิวนิสต์ของทั้งสามประเทศต่างก็เห็นความสำคัญและยกย่องลัทธิคอมมิวนิสต์โดยมีจีนและสหภาพโซเวียตที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์อยู่แล้วเป็นพี่ใหญ่ในการหนุนหลังอยู่ตลอด